ในหลุมมา
ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ หมอติมเพิ่นมีงัวมาเปิดครับมื้อนี้
แม่ลูก
มีอยู่ สองสามสี่ตัว
ลูกสองครับ
อันเป็นโคมแม่ลูกโคมหนึ่ง
สองโคม
สองโคมบ่
ครับผมแม่ลูกสองโคม
เป็นแม่ลูกสองโคม เดี๋ยวเบิ่งโคมแรกก่อนครับโคมนี้จะเป็นแม่ลูกตัวแม่ ลูกเป็นลูก วี แอล โลโจครับ อ่ามีใบมีหลอดครับ เดี๋ยวผมเอาใบเอาหลอดให้เบิ่งก่อนครับเดี๋ยวเบิ่งใบหลอดก่อนครับ นี่ครับใบหลอด ใบหลอดครบครับ ลูกตอนนี้สามเดือนเนาะ
ครับผมอายุสามเดือน
ลูกอายุสามเดือน เปิดไว้หลายปานใดมาดิม
ตัวนี้ห้องไว้แปดหมื่นห้าพันบาท
เปิดไว้แปดหมื่นห้าพันบาทเนาะ
แม่นครับ
โคมนี่เปิดไว้แปดหมื่นห้าพันบาทเด้อครับพี่น้อง อ่าขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองครับพี่น้องโทรเข้ามาต่อรองกับเพิ่นเอาเด้อครับพี่น้องผู้ใดมักโคมนี่ แม่ลูกตัวแม่ อ่าแม่เป็นสาวแล้วเนาะ
แม่เป็นสัตว์แล้วครับรอบหนึ่งบ่ทันผสม
รอสม รอผสมมือแรงนี่บ่
อ่าเป็นสัตว์เมื่อวานครับ แม่เป็นสัตว์เมื่อวานนี่รอบผสมรอบหน้า
รอผสมรอบหน้าเป็นสาวบ้าน รอผสมรอบหน้าครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองกับเพิ่นได้ครับ หรือว่าจะมาส้มตัวจริงกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลหน้าเวียงอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ เอาเดี๋ยวมาถามรายละเอียดต้นตัวแม่ครับแม่นี่อันท้ายสูงหลายได้มาติม
แม่นี่ถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับแม่นี่ ได้ลูกมาแล้วจักตัว
งัวลูกสองขาดครับลูกสามรอบผสม
หัวลูกสองลูกสามรอบผสมเด้อครับพี่น้องโคมนี่ เบิ่งครับลูกก็งามๆมีตำหนิหยังบ่แม่
รับประกันตำนี้ให้ครับ
ขาดอกขาถอนสองสุด
ขาถูกขาทอนสวงสุดหางดอกรับประกันให้ครับนมจริง
หางดอกรับประกันให้เนาะ นมจริงบ่มี
ครับผม
นมจริงกับบ่มีเด้อครับพี่น้องแม่นี่ เนื้อตัวเป็นง้อโครงสร้างใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องโครงสร้างใหญ่ดีอยู่ จุงย่างจักหน่อยก็ได้มาติมให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ข้างๆจักหน่อยเบิ่งครับโครงสร้างเนื้อหนังแข้งขา แข้งขาใหญ่ดีครับแม่นี่ก็ได้ สีแดงแต่ว่าบ่เข้มปานใดครับสีแดงบ่เข้มปานใด การใจลูกอะใจลูกถือว่างามเติบครับแม่นี่
นาดีได้ลูกมัน
ลูกหนังหนาดีครับ อาจูงมาอีกจักหน้อยมาดิมาใกล้ๆอีกจักหน้อย เบิ่งครับพี่น้อง แม่ลูกนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาหาเพิ่นครับเพิ่นรับประกันตำหนิให้ ต่อรองราคาได้พร้อมเนาะมาดิมเนาะ
ครับผมต่อรองราคาได้ครับ
ต่อรองราคาได้พร้อมนี่ครับแข้งขาก็ดีครับกีบเล็บก็งามครับทั้งสี่ขาเลย บ่มี ตำหนิครับเพิ่นรับประกันให้พร้อมนี่ครับเดี๋ยวเบิ่งลูก นี่ครับลูกอยู่สามเดือนครับลูกก็สีแดงดีอยู่ครับลูกก็ได้เนื้อหนัง ลำตัวยาวแข้งขาดี แข้งขาใหญ่พร้อมครับเนื้อหนังย่นๆเลย
หน้าตาบามันดีครับลูกมันก็ได้
นะครับ คลิปหูดำพร้อมลูก งามครับงามครับโคมนี่ ผู้ใดอยากได้เอาไปเลี้ยงไปกินหญ้าอยู่คอกกะโทรมาต่อรองกับเพิ่นเอาครับเท่าไหร่ก็แปดสิบ
แปดหมื่นห้าพันบาทครับ
แปดสิบห้าแปดหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องเดี๋ยวสุกลูกมันเบิ่งขางจักหน่อยนะ
ไปลูกไป
ลูกจักหน่อยเออเบิ่งครับเบิ่งลูกครับ ต้นโต วงคองามพร้อมครับพี่น้อง
เนื้อหนังย่นๆนะครับ
อนาคตดีครับแม่นี่ แม่สาวน้อย ยาวๆเลย
การใจ
เนี่ยหนังใจลูกดีครับเอา เอาไปกับรอบผสมอีกเลยครับ รอบผสมรอบหน้า อีกยี่สิบมือเป็นสัตว์ใหม่ก็หาพอดีๆใส่ครับนี่ครับใจลูกก็งามครับเห็นแนวนี้แล้วก็ เป็นตะเลียงครับนี่ ข้อย่นๆเลย เอาเบิ้งคมต่อไป
ครับผม
อีกคมหนึ่งเนาะเดี๋ยวเบิ้งคมต่อไปบ้างครับพี่น้องมีสองคมครับเมื่อนี้
เอาไป
นี่ครับเบิ้ง
ลูกแล้ว
งามครับงามครับคมที่แรก แปดหมื่นห้าพันบาทต่อรองราคากับเพิ่นเอาครับพี่น้อง เขามาส้มตัวจริงกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับส้มตัวจริง ต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ มาเบิ่งโคมที่สองครับบ้านนี้ โคมที่สองสิเป็นแม่ลูกตัวแม่คือกันครับลูกหนังหน้าหนาจนย่นคือกันครับ แม่ผสมแล้ว
ครับผม
มีใบมีหลอดทั้งแม่ทั้งลูกครับ เดี๋ยวเอาใบหลอดแม่ลูกให้เบิ่งก่อนครับ เอาใบแม่แม่ผสมแล้วครับนี่ แม่ผสมสติงเล่ครับ นี่ครับ ใบ ใบหลอด อ้าวเฮียซ้ำ นี่ครับใบหลอด ใบหลอดแม่ครับ สติงเล่ ผสมวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนวันขอวันที่สิบสามเมษายน สิบเก้ากรกฎาคม เขาก็ผ่านรอบบ่เฮ้อ ผ่านรอบ
ได้เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนกว่า
ส่วนใบ นี่ครับใบ ใบลูกครับใบลูก ลูกเป็นลูกปีศาจแดง
ครับผม
ลูกสาวปีศาจแดงใบหลอดครบคือกันครับ เอ่อ ออกวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ นี่ครับใบหลอดครบ มันบ่โฟกัสปานใดครับ เอามาเบิ่ง ตัวงัวบาดนี้ครับเบิ่งใบเบิ่งหลอดแล้วเรียบร้อย เบิ่งตัวงัวครับนี่ครับ พวกนี้เป็นแม่ลูกตัวเมียครับลูกหน้าหนาจนย่นสีแดงดีครับลูกกระไดเนื้อหนังดีแข้งขาใหญ่ พวกนี้เปิดไว้ไว้ไว้หลายปานใดมาดิม
พวกนี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
คมนี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทซื้อสองได้สามรุ่นสาม
ครับผม
แต่ว่ากับผ่านรอบแล้วเนาะผ่านรอบได้เดือนหนึ่ง
ผ่านรอบแล้วครับ
นี่ครับ
ผ่านได้สองรอบ
ได้สองรอบ
รอบที่
รอบกว่ารอบนิดๆเป็นแม่ลูกตัวแม่ครับมีใบมีหลอดทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับนี่ครับ
ครับผมรอบกลัวๆเข้ารอบสอง
เบิ่งลูกครับ ลูกนี่ใจลูกดีกันครับแม่นี่ เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดแม่ครับ แม่นี่ท้ายสูงหลายใดมาติม
แม่นี่ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกครับ
ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกเด้อครับแม่นี่เบิ่งครับเป็นไทยใหญ่เนาะ
แม่นครับเป็นไทย
เป็นไทยใหญ่ท้ายก็สูงแข้งขาใหญ่ดี ทึ่งหนาทึ่งลึกครับแม่นี่ ใจลูกงามพร้อมครับเบิ่งครับ
ใจลูกหนาย่นดีครับตัวนี้
ใจลูกทึ่งหนาทึ่งย่นเงาหางใหญ่ๆเลย เอ่อได้ลูกมาแล้วตัวมาติมแม่นี่
ไอ้งัวลูกสองครับลูกสามในท้อง
ลูกสามในท้องเนาะลูกสองผ่านลูกสามในท้อง
ครับผม แม่นครับ
ซื้อสองได้สาม
สอง
เอาไปรุ่นเอาบ่หรือรับประกันให้เพิ่นอยู่
ยังไม่ทันรับประกันครับยังไม่ทัน
ยังบ่ทันรับประกันเนาะ
โทษขอโทษ
อันมีตำหนิหยังบ่
อ่ารับประกันตำนี้ให้ครับ
ตำหนิบ่มีเนาะแม่เนาะนมจริงก็บ่มีเนาะ
บ่มีครับ
ตำหนิค่าทุกค่าถอนสวงสุดหยังก็รับประกันให้เด้อครับพี่น้องนี่
รับประกันให้ครับ
เพิ่นรับประกันให้ อ่าส่วนท้องก็ผสมให้แล้วแต่เอาไปรุ่นเอา
แม่นครับผสมให้แล้วสอง
เบิ่งครับเนื้อหนังดีครับหน้าหนาเลือกใจลูกงามครับ เบิ่งครับลูกมันอยากแล่นเล่น หนังหนาดีใจลูก ราคาเท่าไหร่ก็
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับต่อรองได้ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทต่อรองราคาได้เด้อครับพี่น้องเอาเบอร์โทร มาดิ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นเด้อครับ อ่าโทรเขามาต่อรองราคากับเพิ่นได้ หรือว่าสิมาส้มตัวจริงน้ำเพิ่นกะพิกัดหนาคอก กะอยู่บ้านโนนสูงครับตำบลหน้าเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ เขามาส้มตัวจริงน้ำเพิ่นต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้องรถส่งเบิดครับมีอยู่ครับรถส่งเพิ่นก็มี
ราคาโดนใจส่งฮอดบ้านครับ
ส่งให้ โอ้ราคากันถือใจเพิ่นส่งฟรีฮอดเฮียนเพิ่นละครับพี่น้องนี่เบิ่งครับเบิ่งลูกครับลูกงามอีหลีครับลูกใจลูกงามครับ ขาใหญ่ๆสีแดงๆ หนังหนาๆย่นๆเลยครับ อ่าแม่สาวหน่อยนี่อนาคตแม่พันธุ์ที่ดีเลย เบิ่งครับ ลูกนี่สูงได้อยู่รร้อยสิบห้า
ประมาณ
เกียบ
อายุห้าเดือน
ห้าเดือนลูกสาวห้าเดือนครับพี่น้องลูกสาวห้าเดือน งามครับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องผู้ใดมีทุนมีหยังก็ เอาไปเลี้ยงได้เลยครับนี่ ช่วงนี้หญ้ากำลังเกิดดีฝนกำลังมาครับ ต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับแข้งขาดีครับกีบเล็บก็งามทั้งแม่ทั้งลูกครับเบิ่งครับ
ยีบเล็บกลมดีครับตัวนี้
กีบเล็บงามดีครับเอาจุงยางจักรอบกันนะว่าจิให้เบิ่งเบิ่งจักรอบกันนะทายงทายางเบิ่งครับ แม่ลูกครับเจ็ดสิบเก้าต่อรองเอาเด้อครับพี่น้อง นะครับราคามีไว้ต่อรองงามครับงามครับ ใจลูกงามทั้งสองโคมเลยครับ เป็นครับ
ผมได้เลือกเอาครับเมื่อนี้เปิดพร้อมกันสองโคมเลย
มักโคมได้เลือกเอาครับ หรือว่าจะเอาสองกันแห้งดีเนาะ
ครับผมเอาสองก็ได้ครับ
เอาสองไปส่งฟรีที่เดียวเลย
แม่นครับ
นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเพิ่น ได้มาอีกผมจะมาถ่ายพี่น้อง เรียกเบิ้งเรียกซื้อเอาไปเลี้ยงครับนี่ครับ ใส่ละลูกมันไปใส่ละ ลูกมันอยู่ด้านหลังไปไล่ลูกมันมานะเต้ยเอาลูกมาให้เบิ้งอีกนะ ครับเบิ้งลูกลูกครับ งามครับพี่น้องงามครับเอาโทรมาเอาเด้อครับพี่น้อง มันก็อยากไปเล่นน้ำตัวอื่นเนี่ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม